สวัสดีพี่น้อง วันนี้เจสซี่จะ พาไปหว่านข้าวพี่น้องอะ หาแนวข้าวปลูกกันพี่น้อง มื้อนี้สิหว่านข้าว ลูกหลานพากันมาซอย เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้าวปลูกซะก่อน ไปพี่น้อง มาหว่านข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ แล้วก็ เอาข้าวปลูกลงนาจ้า ทำไมมันไม่รอด ไม่ได้เร่งหรอก รถบ่เร่งบ่ ตีให้ตายก็บ่บ่ไปแล้วค่ะ เนี่ย ย่าง เยอะเยอะ พี่น้อง เอาข้าวปลูกลงไป สามศอก เอาขึ้นเลย เป็นลูกชาวนา อีแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาแต่น้อย จนว่าใหญ่เป็นสาวกะจังได้ซอยอีพ่อไทยนา อ้าย แต่มาปีนี้คือแล้งแท้นอน้ำฝนน้ำบ่กะบ่พอใส่นา เฮ็ดจังใดว่า ฝนจังสิตก บ่ตกกะบ่แค่ค่ะ ว่านค่ะ เจ้ศรีเฮ็ดนาง่าย <laughs> ว่านเอาละค่ะพี่น้อง โอ้ยหัวสั่นหัวคอนหมดแล้ว มามาพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นของน้อง ของซุมน้องนี่หักคอ ไถหักคอว่านโลดง่ายดี โห ว่านก่อนค่อยไถบ่นี่ ปี๊บไผก็บ่ลงแล้ว มันสิเกิดอยู่บ่สูขนาดนี้นะ มันสิได้กินอยู่บ่ขนาดนี้เลย แบบไถหักคอเลยพี่น้องแบบว่าต้องไถหุดรุ่นใดวะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้กินบ่ <laughs> เฮ็ดแบบนี้มันสิได้กินบ่สู สูตรได้บาทนี่ ว่านไปก่อนแล้วก็ไถกบ ตายพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งน้ำกัน อีกประมาณเดือนหนึงว่ามันสิเกิดบ่มันสิได้กินบ่ปีนี้ <laughs> โอ้ แต่ว่า ของเจสีนี้ ได้ไถหูดไว้แล้วพี่น้อง เอื้อยกำลังวาน สิมีร้านแล้วก็ พี่อ้ายที่ลงมาไถให้เพราะว่า อ้ายก็บ่ว่างไปขายอัน หาเงิน <laughs> เจซีก็คือสิบ่ได้ไถมีแต่ขั้นขาดกบให้ได้สิได้ขาดอยู่ อันนั้นจะเป็นแถวของอ้ายพูดของอ้าย แต่ข้างทางนี้จะเป็นของเจซีค่ะ อันนี้เป็นนาของเจซีค่ะ ที่ไถหูดไว้ค่ะ ก็ลงไปพูน มาลุ้นนับกันว่าปีนี้สิได้จักกระสอบมันสิเกิดสิเป็นข่าวให้อยู่บ่ครับพี่น้อง
มื้อนี้นางก็เป็นผู้ชายแมนแมน
วันนี้รับรับบทเป็นผัวเจ๊สีครับ <laughs> ไอ้รัฐพล ไอ้ดัก มาดึงอันนี้เอาก่อนนะ
เขาออกงามบ่ เสียงแหน่เสียงแหน่
มา รอดปะล่ะ <laughs> โอ้ยรอดปะ
จะเอาจักไข่เดี๋ยวนี้ มึงจะเอาจักไข่อีดอก
ไม่รู้ไปได้เลย ใส่มือ
รอบแรกก็ใส่ทงมือรอบต่อไปก็ว่าทิมทงมือแลน
ดื่มลูกมือแลนวะ
อืม
เจ็บมือแล้ว
มีปวดกระโตพี่น้องเอ้ย
เมื่อยพี่น้อง นั่งพักยกซะกัน เป็นตาได้กินอยู่บ่ดอกพี่น้องเอ้ย รออีกเดือนหนึ่งแล้วมาลุ้นน้ำกัน มันสิเป็นตาได้กินบ่ เมื่อยคัก เฮ็ดเวียกให้เมื่อยนะพี่น้องเนาะ นั่งกินแค่ไหน พักยกแล้วกัน ให้พี่อ้ายมาขาดต่อ เปลี่ยน เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวนักแสดง <laughs> อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะพี่น้อง นี่คือภาพจริงแล้วก็เหตุการณ์จริง แล้วก็คนจริงๆไม่ใช่นักแสดงนะพี่น้อง เมื่อยคักเมื่อยก็เมื่อยอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้เมื่อยอีเล่นได้เลยนะ กะว่าสิให้แล้วมื้อนี้จักสิแล้วบ่บุ แต่มีชุมหลานแล้วก็ ชุมพี่อ้ายเพราะว่าชุมพี่อ้ายชุมเอื้อยนี่เพิ่นสีดำเอา แต่เจสีไม่สนแล้วหว่านอย่างเดียว ได้กินก็กินไม่ได้ก็ไม่ได้กินก็กิน จักสิได้เท่าใดปีนี้คันฟ้าฝนดีก็สิงามอยู่ แต่ของน้องสาวนี่แห้ง <laughs> เขาว่าแล้วก็เขาไทยฮักข้อกบเลย คือสิบ่คาดบ่ฮื้อจังใด แต่ว่าของเขาผัดงามสู่ปีอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยได้กินย้อนอยู่ได้ เฮ็ดบ่เป็นตาได้กินอยู่ เฮ็ดคือขี้คร้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ามันไผก็มีเวียกอะนะถ้าสิมา ดำหน้าอยู่หันก็เลยบ่ได้ทำมาหากิน อย่างอื่นซะเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น เพราะว่า คันว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดแต่พอได้กินนะพี่น้อง บ่ได้เคยว่าได้ขายข้าวจากเทื่อเจซีนี่มีแต่เฮ็ดแต่พอกิน แล้วก็เวลาก็เอาไปเฮ็ดแนวอื่นซะ หาเงินหาคำไว้ใช้ คำบ่มีดอก <laughs> หาเงินก็จังยากอะพี่น้อง ฮ้อว่ามื้อนี้มันสิแล้วบ่ คันค่ำๆผมบ่แล้วก็อาจสิเป็นมื้ออื่นพี่น้อง เมื่อยแล้วข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี้กัน ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้สีคนโก้ในเด้อพี่น้องไฮโซ ปนทุกข์นี่ล่ะนี่เฮ็ดหน้างอกๆอยู่นี่นะ อุ้งท่านเขาอยู่เล่าก็จักสิเบิดกินเมื่อใดฝากเป็น กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้เป็นกำลังใจให้เจซีมาตลอดขอบพระคุณเยอะๆคลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องไปก่อน